สาววอนขอเงินคืนหลังแต่งภาพให้เธอผอมจนเกินไป จากวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาทางเว็บไซต์ต่างประเทศได้ออกมาเผยเรื่องราวของเจ้าสาวรายหนึ่ง นามว่าซุนจากเมืองซานย่ามณฑลไหหลำประเทศจีน ที่เธอนั้นกำลังจะจัดพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มของเธอในปีนี้ โดยเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา เธอและแฟนหนุ่มได้มีการนัดบริษัทแห่งหนึ่ง ที่ถ่ายพรีเวดดิ้งให้กับเธอทางออนไลน์ เพื่อถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกัน โดยหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนั้น เธอก็รอชมผลงานที่เธอจะต้องรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเพราะมันจะเป็นวันสำคัญมากสำหรับเธอ แต่เมื่อได้ผลงานมาแล้วนั้น เธอกลับต้องตกใจเป็นอย่างมากเพราะโดยปกติของเธอนั้นเป็นสาวอวบร่างใหญ่ แต่รูปนั้นถูกนำไปปรับแต่ง retouch จนเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคน กลายเป็นสาวผอมหุ่นเพรียวเรียวยาว โดยเธอได้ออกมาเปิดใจกับสื่อว่าไม่เพียงแต่จะเป็นรูปร่างของเธอเท่านั้น แต่แฟนหนุ่มของเธอก็ตัวยืดยาวประหลาดไปด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากเรื่องราวได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมาก ทางบริษัทจึงยอมคืนเงินให้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น และภาพก็เป็นชุดผอมเหมือนเดิมไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น